War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen.
積 極的な守備を 見せます。
I won't let them fester me.
狙えるか。
I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
さあ、つ なが るか。これはどうだ。
No mercy, all I got is working.
やはりこの序盤、先に主導権を握りたいですよね。
Never stop searching, never quench the
はい。
攻撃面で波に乗れるといい
thirsty. I'm toxic and psychotic with
さあ、
ハイレベルな選 手が揃う 中で一気にチャン スをもの にできま したよね。
this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
このパス が抜ける。
Go!
ルマン、まだコーナーキックがありません。頭きた、追加点。リードをにてん。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เอาละครับ เรากลับมาชมเกมกัน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มาชมคลิปรีวิวกันต่อครับ
画面からオシメン。
จะเปิดคลิปด้วยคลิปแข่ง บี ซี แอล ซะแล้ว ไม่ใช่ อ่ะ เราสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูรีวิวเวลตันของนักเตะที่อยู่ในแพ็คของ
スルーパスを出す。
Showtime Fortress ตัวสุดท้ายนะครับเวอร์จิล ฟานไดครับ ปราการหลัง
さあカウンター。
จากหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ บอกก่อนเลยนะฮะสำหรับฟานไดร่างนี้เนี่ยหลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับว่าเราสามารถทำตันได้แค่เก้าสิบแปด นะครับ จริงๆ เราคาดหวังกันไว้อย่างน้อย เก้าสิบเก้า หรืออาจจะลุ้น หนึ่งร้อย หรือด้วยซ้ำนะครับ แต่ได้แค่ เก้าสิบแปด จริงๆ นะครับ ค่าพลัง max สูงสุดยังไม่รวมโบนัสเนี่ยคือ เก้าสิบหก นะครับอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่ค่าพลังรวมโบนัสน้อยที่สุดในแพ็คเลยนะฮะ ใน สาม ตัวนี้ฟานไดเก้าสิบแปด อีก สอง ตัวนี้คือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เรากด auto นำทางเราจะได้ overall rating ยังไม่รวมโบนัสนะครับ เก้าสิบหก นะครับ แล้วเกมใส่เอ่อ lower body strength สี่ นะครับ aerial strength สี่ แล้วก็ defending สิบสอง นะ อันนี้คือจากการกด auto นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะไปลองอทำตามแอป Database มันอาจจะอีกแบบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้แอป Database กับ Pack Showtime เนี่ยในเกมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ กด auto อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูไส้ในนิดนึงนะครับ ไอสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ defensive engagement เนี่ย แปดสิบเก้า สีเขียวอ่อนนะครับ มันทำไมไม่ เก้าสิบ สีเขียวเข้มล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับนิดนึงนะครับ ผมอยากจะให้ defensive engagement หรือว่าการช่วยเกมรับเนี่ยเป็นสเกลค่าพลังสีเขียวเข้มนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มตรงนี้ต้องเสียสละ lower body strength นะครับ lower body strength ตอนนี้ สี่ point นะฮะ lower body strength จะเกี่ยวข้องกับ kicking power นะครับ speed นะ เราต้องลด speed ลงนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อ stamina ความอึดนะครับ อืม ถ้าเกิดอยากจะได้เกมรับเพิ่มนะ ต้องลดตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ point คืนมา สี่ point เอาไปใส่ที่ defending อีก หนึ่ง point นะฮะ สี่ point ที่ได้มาเนี่ย เอาไปใส่ หนึ่ง point ของ defending นะครับ สี่แลกหนึ่งอ่ะทุกคน ดูนะฮะ จาก สิบสอง เป็น สิบสาม นะครับ เราจะได้ defensive engagement มาเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแพ็กเกมรับนะครับ ให้มันเป็นค่าพลังอีกสเกลหนึ่งนะฮะ ส่วน defensive awareness กับ tackling เนี่ย คือค่าพลัง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด สูงปี๊ดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะให้คงความเร็วเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับอะไรนะ เป็น สี่ สี่ สิบสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มเกมรับแบบผมตรงนี้นะ ก็จะเป็น สี่สิบสาม นะฮะ การอัพค่อนข้างแปลกนะครับ ตัวเลือกของฟันไดนี่คือมัน มันยากนิดนึงนะ คือถ้าจะประยุกต์อะไรแบบนี้มันก็ทำได้ มันก็ได้ เก้าสิบแปด เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บางคนอาจจะไปเพิ่มจัมป์อะไรพวกนี้ก็มันได้หลายแนวนะครับ แล้วแต่ความชอบอะไรกัน แต่ผมอยากจะเน้นเกมรับไปเลยสำหรับฟานไดซึ่ง speed ถึงเราลดไปมันก็ไม่ได้มีผลมากนักนะ เออ ในความคิดของผมนะ คือเขาก็ไม่ได้แบบเป็นสาย speed เยอะอยู่แล้วนะ กองหลังอะเนาะ สูง ร้อยเก้าสิบสาม สไตล์ build up นะครับ สไตล์ build up กับสูง ร้อยเก้าสิบสาม มากับ heading แปดสิบเอ็ด lofted pass วางบอล เจ็ดสิบสอง นะครับ แต่ว่าเกมรับสวยฮะ defensive awareness นะครับผมปฏิกิริยาต่อลูกบอลต่อเกมรับนะครับ เก้าสิบเจ็ด เลยอันนี้สูงเลยนะครับ แล้วก็การเข้าปะทะบอลดีมาก การจิ้มบอล เก้าสิบแปด นะครับ ความดุดันจะน้อยไปหน่อยเนาะ แปดสิบแปด มันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ defensive เอาไว้อ่า engagement เราเพิ่มมาเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มนะครับเนี่ยจัมป์เนี่ย แปดสิบสอง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะว่าฟานไดตัวสูงอยู่แล้วนะฮะ ร้อยเก้าสิบ บวกในความแข็งแกร่ง เก้าสิบ นี่ผมชอบความแข็งแกร่งด้วยนะครับ stamina ความอึดนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ดู skill นะครับ จริงๆเนี่ยของเดิมมี skill สิบ skill นะครับ มี pattern เดิมก็คือ skill มง heading weighted pass lofted pass นะครับเป็น สอง skill วางบอลนะครับ แล้วก็ skill เกมรับก็มี interception blocker aerial superiority นะครับ เป็น skill ที่เพิ่มโอกาสในการเล่นลูกกลางอากาศนะครับ แล้วก็ skill sliding tackle แล้วก็ acrobatic clearance เป็น skill เดิมนะครับ skill ที่หายไปนะครับก็คือ skill กัปตันซี่ภาวะการเป็นกัปตันทีมแทนมาด้วย Fortress นะครับเป็น skill ป้อมปราการ skill ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ
テオ・エルナンデス、ここは読んでいました。
เอาจริงๆฟานไดเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในแพ็คนี้นะ ผมคิดว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนผมนะ คือเป็นตัวที่เป็นความหวังมากที่สุดนะ ที่เราจะได้เห็นเซนเตอร์อีกหนึ่งคนในเกมนี้ที่ตัน หนึ่งร้อย นะครับ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห น้อยกว่าเพื่อนซะอีกนะฮะ ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ถึง หนึ่งร้อย นะฮะ ไม่ถึง เก้าสิบเก้าเลยซ้ำคือน่าผิดหวังมากนะครับผม คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะ เก้าสิบแปด ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ เพียงแต่ว่าเราคาดหวังกันมากกว่านี้เยอะไง นี่ต้องเป็นอย่างน้อยๆหนึ่งตัวที่ตัน หนึ่งร้อย เนี่ย แต่ทำไมเกมใจร้ายให้มา เก้าสิบแปด นะครับ ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้แบบเออเป็นเด็กหงอะไรนะ แต่ว่าจริงๆในเกมอ่ะ ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ที่ผมปั้นเนี่ย ถ้าเลือกเซนเตอร์สักคนในเกมที่เป็นเซนเตอร์สไตล์ build up นะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ตัวไม่มีตัวพิเศษนะครับผมผมก็จะเอาตัว standard ของฟานไดเนี่ยแหละครับมาใช้ไปดึงตัว standard มาใช้นะครับ เพราะว่านี่เป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งคนที่top top ของเกมที่ผมชอบนะครับ รูปร่างที่สูงใหญ่หนานะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง มีความดุดันการเข้าปะทะบอลที่ดีนะฮะ คือมันดีมาตั้งแต่เกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะสำหรับฟานไดนะครับผมโหดดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มอาจจะยังไม่ค่อยคงที่คงวาก่อนหน้านี้นะ ใน patch ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ ตัว standard ของฟานไดเนี่ยอาจจะมีค่าพลังที่ drop ลงไปนะครับทำให้ตัวพิเศษร่างนี้เนี่ยก็อ้างอิงจากตัว standard ไงมันก็เลยทำให้ตัวเก่าๆที่เป็นตัวเก่าๆที่อยู่ในแพ็คของร่างอาโนบ้างนะครับแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์บ้างเนี่ยมันอาจจะดูเอ๊ะตัวแบบนั้นดีกว่าหรือเปล่านะครับไม่ต้องเสียทองตามล่าเยอะอีกด้วยนะครับไม่ใช่แค่ผมแหละผมว่าหลายคนก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับทำไมฟันไดได้มาแค่ เก้าสิบแปด เองนะครับดูช็อตนี้นะครับ <laughs> หัวทิ่มหัวตามชนกัน <laughs> เออเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะครับเปรียบเทียบกับอีก สาม ร่างแล้วกันนะครับ ร่างที่ สอง เป็นร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ร่างที่ สาม เป็นร่างที่อยู่ในแพ็คอาโนนะครับ แล้วก็ร่างที่ สี่ เป็นร่าง standard เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบแบบการกด auto นะครับ แบบไม่ได้ปรับค่าพลังอะไรนะครับผม เราไปดูเจาะจงที่ค่าพลังเกมรับแล้วกันที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมรับเนาะ ความดุดันเนี่ยเท่ากับร่าง standard นะ แปดสิบเจ็ด เท่ากัน Defensive Awareness เนี่ยน้อยกว่าร่างเนเธอร์แลนด์แล้วก็ร่างแพ็คอาโนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าการเข้าปะทะบอล เก้าสิบเจ็ด นะดีกว่าร่างอื่นๆนะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งเท่ากับร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผม แล้วก็จัมป์แปดสิบสอง เท่ากันเลยนะ <laughs> เออ คือดูทรงแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกับร่างพิเศษร่างอื่นนะครับ รวมถึงร่าง standard ด้วยซ้ำนะครับ บางคนเนี่ยถึงก็บอกว่า โอ้โห ไปซื้อร่าง standard มาดีกว่านะครับออย่าไปด้อยค่าอะไรขนาดนั้นครับ อย่างน้อยๆ ค่าทีมก็ เก้าสิบ ทุกอย่างนะครับ เอาจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอ้างอิงจากตัว standard ก่อนนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าไปเท่ากับ standard เป๊ะๆนะ มันก็จะดีกว่า standard บ้างในบางอย่างนะครับผม แต่ว่าภาพรวมมันก็ดูไม่ได้ดีกว่ามากไง มันก็เลยผิดคาดแล้วก็ผิดหวังมากสำหรับฟานไดร่างนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะ ไม่ได้บอกว่าร่างนี้ไม่เก่งนะ เพียงแต่ว่ามันเก่งน้อยกว่าที่ควรที่เราคาดหวังไว้ มันน่าจะต้องแบบ เก้าสิบเก้า หรือเกมรับอะไรพวกนี้มันน่าจะต้องแบบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด อะไรแบบเตียโก้ซินวาไปเลยใช่ปะสวยๆแบบนั้นไปเลยนะครับ แต่ได้มาแค่นี้มันก็เลยดูผิดหวังหน่อยครับทุกคน อันนี้คือความเป็นจริงข้อเท็จจริงเลยนะ แบบไม่ได้อวยไม่อะไร แต่สุดท้ายนะครับฟานไดตัวพิเศษก็คือฟานไดเหมือนกันนะครับเขาก็ยังมีความสามารถในการเล่นเกมรับที่ดี โดยเฉพาะเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศถึงแม้ว่าจัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้ เก้าสิบ สีเขียวเข้มนะ แต่ส่วนสูงของเขาอะตัวสูงด้วยไง เป็นเซนเตอร์ที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วมี skill Aerial Superiority ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอุ้ยจุก <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดีหรือเปล่าผมว่าก็ยังดีนะดีนะครับดูฮะเรื่องของการเข้าปะทะบอลการสกัดบอลก็ยังดีอยู่ดีนะฮะคือค่าพลังเขาสูงอยู่แล้วนะครับผม Defensive Awareness กับ Tackling การเข้าปะทะบอลเนี่ยสองค่านี้สูงปี๊ดๆเลยนะครับทำให้จังหวะการเล่นเกมรับการจิ้มบอลการเข้าปะทะบอลเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์ Destroyer นะครับก็มีความรุนแรงอยู่นะฮะมีการจิ้มบอลที่แม่นยำอยู่นะครับภาพรวมนะอันนี้ผมพูดภาพรวมนะบางคนอาจจะบอกว่าเออผมมาใช้แล้วทำไมไม่เห็นเก่งเลยอะไรเลยนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับทุกคน เอาจริงๆในคลิปนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมฟานไดใส่เสื้อเชลซีนะครับผมรีวิวพร้อมกับเตียโก้ซินวายืนคู่กันเลยนะครับเตียโก้ซินวานี่เป็น Destroyer นะฮะตัวฟานไดนี่จะเป็นบิวอัพนะครับยืนคู่กันเนี่ยมันลงตัวผมว่าหลายๆจังหวะเนี่ยฟานไดขโมยซีนแย่งซีนเตียโก้ซินวาในการเข้าสกัดบอลมากกว่าซะด้วยอีกนะครับถ้าเกิดว่าดูที่เรื่องของเอ่อจังหวะ เอ ไอ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยผมว่าฟานไดโอเคนะ <laughs> อย่าชมอย่าชมโดนแม็กซิแมงกระแทกกระเด็น <laughs> ถ้าตัวที่มีบอลอยู่นะความแข็งแกร่งจะลดลงดูอะหมุนไปหมุนมาแล้วโดนแม็กซิแมงกระแทก ตัวตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะโดนกระแทกแล้วก็เด็นนะครับ
近江側としてはこのまま引き離したいところでしょうが、
และที่สำคัญนะครับผมก็เห็นเยอะมากนะครับที่จะตั้งฟานไดเนี่ยมาหม่งทำประตูจากลูกเตะมุม
点もありましたからね。まだまだ安心できないところでしょうね。
ค่าพลังการหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมลูก set piece เก้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับเตียโกซินวาจะจะน้อยกว่าเพราะว่า
パリ・サンジェルマン、まだコーナーキックがありません。
คือจัมเขาไม่ได้สูงเหมือนกับเตียโกซินวานะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมักจะให้จัมสำหรับเซนเตอร์ที่มีความสูงสูงอยู่แล้วนะครับผมให้จัมมาไม่เยอะนะครับพอคำนวณออกมามันไม่ได้เอาคำนวณความสูงไปใส่ด้วยนะครับแต่เรื่องของการขึ้นเนี่ยมันก็ดูเรื่องของความสูงด้วยนะฮะสรีระความสูงด้วยนะครับดูช็อตนี้โขกที่เสาแรกนะครับทีเด็ดเลยทีทีเด็ดของลูกเตะมุมเลยนะครับเอาเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆมาโขกจากเสาแรกแบบนี้นะครับ
入れてきた。
นี่ไงขึ้นสู่ลูกกลางอากาศครับ
もう一回。
skill ใหม่ skill Fortress เนี่ยมีการปรับคำอธิบายใหม่นะครับผมอธิบายไว้ในคลิป
デブライン、裏を狙っていきます。
ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า
ファンダイク、流れを止めます。
skill นี้มีผลเฉพาะนักเตะที่มี skill นี้นะครับไม่ได้ส่งผลกับเพื่อนร่วมทีมนะที่จะเพิ่มเกมรับ
フェデリコ・バルベルデ、裏へのスルーパス、どうだと呼んでいた。
ในกรณีที่เริ่มต้นครึ่งหลังเมื่อสกอร์เรานำคู่แข่งอยู่นะครับจะมีผลแค่นักเตะที่มี
ヘルナンデスからケイン、
skill นี้เท่านั้นนะครับไม่ได้ส่งผลกับนักเตะคนอื่นๆในเกมนะฮะจริงๆก็สมเหตุสมผลดีนะฮะดูจังหวะวิ่งไล่ครับไม่ได้ช้าด้วยนะฮะเซนเตอร์ตัวใหญ่แล้วไม่ได้ช้านะครับถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยแหละนะคือถ้าเกิดว่าเราลบในเรื่องของอคติออกไปว่าเฮ้ย
裏を狙う。抜ければチャンス。ここコーナーキックにほんめ。これはクリア。
ทำไมฟานไดไม่ เก้าสิบเก้า หรือหนึ่งร้อยนะครับผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่ดีนะฮะสำหรับใครที่เปิดได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบหงุดหงิดไปมันก็หงุดหงิดอยู่ <laughs> มันก็ควรหงุดหงิดอยู่ที่ไม่
モドリッチからベッカム。ここは大モドリッチからベッカム。これはどうだ。
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนะฮะแต่ว่าด้วยความสามารถภาพรวมเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีตัวพิเศษอย่างร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ใช่ปะร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยค่าพลังค่าทีมเนี่ยเก้าสิบทุกอย่างนะครับร่างนี้ก็เก้าสิบทุกอย่างแต่ว่าร่างที่อยู่ในแพ็คอาร์โนเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่าทีมเก้าสิบทุกอย่างเราก็เสีย
インターセプト。フロンサバル。これは合いません。
point ในการอัพด้วยรวมถึงร่าง standard ด้วยนะครับทุกคนเราก็ถ้าเกิดว่า คิดว่าเป็นตัวที่น่าใช้หรือเปล่ามันน่าใช้นะครับแต่มันน่าจะน่าใช้มากกว่านี้นะฮะถ้าตันหนึ่งร้อยหรือตันเก้าสิบเก้าอันนี้ย้ำหลายรอบเลยนะเออคือเราคาดหวังสูงจนเกินไปไงพอเราผิดหวังเราก็เลยว่าเอ้ยไม่เก่งแต่จริงๆก็ยังเก่งอยู่นะฮะสำหรับฟานไดนะในความรู้สึกผมนะถ้าเทียบกันนักเตะในสามแพ็คของ Showtime ตอนนี้นะครับเวอร์จิลฟานไดเตียโกซินวาและอีแดมิลิเตานะครับทั้งสามคนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฟานไดมีเหนือกว่าทั้งสองคนเลยนะครับหนึ่งก็คือส่วนสูงนะครับมีส่วนสูงมากกว่าทั้งสองคนนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามมากกว่าติโกซินวาถึงสิบเซนติเมตรเลยนะครับแล้วก็สองนะครับเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับมีความแข็งแกร่งถึงเก้าสิบนะครับมากกว่าอีแดมิลิเตาถึงสิบ point เลยนะฮะในกรณีที่เรากด auto นะครับอย่าไปมองเพียงแค่ว่าทำไมไม่ตันร้อยนะครับแค่นี้เก้าสิบเก้าก็ก็แจ่มแมวแวววับแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันตันร้อยมันก็จะแจ่มแมวแวววับมากกว่านี้ร้อยเท่าสิบ <laughs> ยังย้ำมาที่เรื่องตันร้อยอีกนะเออเราคาดหวังไงตันร้อยไงทุกคนเก่งแล้วครับผมเก้าสิบแปดก็โอเคแล้วนะครับเพียงแต่ว่านั่นมันไม่ตันร้อยเอาอีกแล้ว ผิดหวังจริง ถ้าพูดตรงๆก็คือผิดหวังจริงนะครับ อยากได้ฟานไดที่มันโหดกว่านี้เยอะๆนะครับ แต่เราได้มาแค่นี้นะฮะ ก็มีความรู้สึกไม่ต่างกับตัว Player of the Week หรือตัวพิเศษที่เป็น Club Selection ถ้าเกิดว่าอนาคตอ่าลิเวอร์พูลมีแพ็ค Club Selection มาแล้วมีฟานไดมาให้เปิดเนี่ย แล้วเปิดได้ฟานไดอารมณ์ผมว่ามันก็คล้ายๆกับร่างนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนด้วยครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
フェ レール。さあペドリ。
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
お互いのこう意図が合わ な いですよね。
I've seen a lot of change,
ケインか らベッカム。クロスを上げる。
been through a lot of pain.
どうだ、シュート。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.